Nissan Note หนึ่งจุดสองวี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเก้า โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถแฮชแบ็กห้าประตู eco car สภาพสวยมาก ๆ เลยค่ะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันสุด ๆ มือแรกสภาพป้ายแดง ภายในเป็นเบาะหนังสีดำ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า airbag แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี เลขไมล์แท้ หกหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ส่ง หกพัน บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หมื่นสามพัน บาทขึ้นไปค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ เบาะหลังพับได้ ขนของได้เยอะค่ะ นี่ค่ะ กว้างสุดๆเลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยนะคะ กว้างและก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะด้วยเครื่องยนต์ พันสองร้อย ซีซี เบนซิน มี Inspection ยืนยันคุณภาพนะคะ รถคันนี้ประวัติเกรด A ค่ะ ให้คุณลูกค้าติดรถไปเลยนะ การันตีคุณภาพของรถคันนี้ค่ะ สวยจริงๆค่ะ บอดี้สวยรับประกันให้เลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี at sign นำหน้า at sign เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ